สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภาวดีขันตี กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ สี่ คณะวิทยาการจัดการ สาขาบริหารทรัพยากรมนุษย์ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสาวดีสังช่วย กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ สี่ คณะวิทยาการจัดการ สาขาบริหารทรัพยากรมนุษย์ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตค่ะ
สวัสดีครับ ผมชลพัฒน์ ปัญญนาพร กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่สี่ คณะวิทยาการจัดการ สาขาการบริหารทรัพยากรมนุษย์ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเรานะคะทั้งสามคนนะคะจะพาทุกท่านนะคะเที่ยวนะคะในอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตกันค่ะ
ตามกันมาได้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะเราสามคนนะคะก็มาถึงแล้วนะคะสำหรับสถานที่นี้ก็คือหาดในยางค่ะ
หาดในยาง หรือเรียกอีกชื่ออุทยานแห่งชาติสิรินาถ อยู่ในพื้นที่ตำบลสาคู เป็นสถานที่ใกล้สนามบิน ที่นักท่องเที่ยวสามารถแวะเวียนมาพักผ่อนเป็นประจำ และยังมีร้านอาหาร ที่พัก หรือที่กางเต็นท์ เหมาะแก่นักเดินทางหรือผู้ที่ต้องการมาพักผ่อนโดยเฉพาะค่ะ
ค่ะถ้างั้นเราไปสถานที่เที่ยวต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ
ตอนนี้นะครับก็มาถึงสถานที่ยอดฮิตของอำเภอถลางก็คือหาดไม้ขาวครับ
หาดไม้ขาว อยู่ในพื้นที่ตำบลไม้ขาว อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต เป็นสถานที่ที่ทุกคนต้องมาถ่ายรูปภาพคู่กับเครื่องบินที่กำลังลงหรือขึ้นของสนามบินนานาชาติภูเก็ต ซึ่งสถานที่นี้มีผู้คนหลั่งไหลมาเป็นจำนวนมาก เพราะสามารถมองเห็นเครื่องบินได้ชัด และยังได้ภาพสวยๆที่ถ่ายติดเครื่องบินอีกด้วย
งั้นเดี๋ยวเราไปพบกับสถานที่ต่อไปกันเลยดีกว่าครับ
และเราก็มาถึงสถานที่ที่ถือว่าเก่าแก่เป็นอันดับต้นๆของอำเภอถลาง นั่นก็คือวัดถลางพนางสร้างค่ะ ซึ่งวัดพนางสร้างตั้งอยู่ที่ตำบลเทพกษัตรีอำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต ก่อตั้งมานานมากกว่า สองร้อย ปี และเป็นสถานที่ที่เล่ากันว่า เคยเป็นค่ายสู้รบกับพม่าเมื่อปีพศ สองพันสามร้อยยี่สิบแปด โดยวัดแห่งนี้เป็นที่เคารพสักการะบูชา ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ อุโบสถหลังใหม่ของวัดยังสร้างขึ้นอย่างวิจิตรบรรจง ผสมผสานศิลปะของไทยและจีน
ค่ะและนี่ก็คือสถานที่ท่องเที่ยวสุดท้ายนะคะ ที่เราจะแนะนำค่ะ นั่นก็คือ
อนุสรณ์สถาน
ทุ่งถลางชนะศึกค่ะ
ซึ่งอนุสรณ์สถานถลางชนะศึก ตั้งอยู่ที่ตำบลเทพกระษัตรี อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต เหตุแห่งศึกเมืองถลาง เกิดขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด ถึงปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบแปด มีสถานที่ที่สำคัญคือ ทุ่งถลางชนะศึก อันเป็นสมรภูมิรบในการทำศึกสงคราม โดยมีท่านผู้หญิงจันและคุณมุกเป็นผู้รวบรวมไพร่พล ชาวถลางต่อสู้กับกองทัพพม่าจนได้รับชัยชนะ เมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบแปด และในทุกๆปี ทางเทศบาลตำบลเทพกระษัตรีได้จัดงานวันถลางชนะศึกขึ้น เพื่อรำลึกถึงวีรกรรมของชาวถลางที่เสียสละและปกป้องเมืองถลางแห่งนี้ค่ะ